สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคนขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Baby Monster World ที่จะมาอัปเดตข่าวสารเกี่ยวกับน้องๆเบมอนให้เพื่อนๆได้รับชมกันทุกวันเลยค่ะ เกรดเกรดเกรดเพื่อนๆ วันนี้ IG Account Official ของ Baymon มาลงรูปน้อง RORA Takes Profile Image RORA #photo 2020 #before debut ต่อจากน้องชิกิต้าที่มาเมื่อวานนี้ค่ะ พอแอดเห็นก็ต้องบอกเลยว่า Oh my god น้อง RORA สวยมาก ละมุนต้นออยพวกเธอตุยกันไปหมดหรือยัง ฉันเกือบแล้วแต่ยังพยายามหายใจอยู่ RORA แสงเหนือของพวกเราทำไมน่ารักได้ขนาดนี้โอ้ย แล้วนี่ถ่ายตอนปี 2020 3 ปีที่แล้ว ตอนนั้นน้องก็อายุ 12 เองงุยเด็กน้อยมากเลย RORA สวยตั้งแต่เด็กเลยลูก สวยเตะตา ปากนิดจมูกหน่อย ดวงตากลมใส น่ารักชะมัดเลย ประหนึ่งนางเอกซีรีส์ไรเบอร์นั้น วิชวลจึงใจมาก รู้มุมรู้องศาหน้าสวยของตัวเอง สมแล้วที่เคยเป็นนางแบบเด็กมาก่อน ร้องเพลงก็เพราะหน้าตาก็น่ารัก สมชื่อออโรราแสงเหนือสวยงามไร้ที่ติดจริงๆ ซึ่งการที่ YG ลงรูป RORA ต่อจากชิกิต้าก็พอจะเดากันได้ว่ารอบต่อไป น่าจะลงรูป Test Profile Image เวลาบ่าย 3ของทุกวัน และจากน้องเล็กขึ้นไปหาพี่ใหญ่ เอ๊ะ หรือว่าไม่ใช่ หรือแค่ลงตามใจตัวเองเฉยๆ เนี่ย จากที่ฉันเคยมั่นใจอะไรได้บ้าง เดาทางได้ถูก เดี๋ยวนี้ความมันนามันโหนกมันกะโหลกของฉันหายไปหมดแล้ว YG นี่คนทางนี้เขางงกันทั้งบางแล้วนะ ว่าทำไมไม่ลงภาพเซตเดียวกันไปเลย เพราะรอรูปรวมเซตนี้ แต่สิ่งที่ YG ให้คือ คนละเซตภาพค่ะ เอ้า ก็ยังดีเซอร์ไพรส์ดิ รูปคนละเซตก็ดี คนหนึ่งสีสันสดใส อีกคนหนึ่งเท่ๆ cool ๆทั้งที่จริงๆ รูปเซตเดียวกันก็มี จะคงคอนเซปต์ว่ามี 7 คนเลยลง 7 เซตมันไปเลยใช่ไหมได้ เอาสิ และการโพสต์รูปใน IG RORA ในวันนี้ ก็ทำให้มีคนพูดถึงน้องทั้ง #babymonster และ #RORA กันมากมายเลยค่ะ นอกจากนี้ YG ยังเพิ่ม Test Profile ไว้ตรงไฮไลท์ IG ด้วย เอาสิปล่อยรูปก่อนเดบิวต์มาก็แสดงว่าวันเดบิวต์ใกล้เข้ามาแล้วล่ะสิ ส่วนยอดไลค์โพสต์ของรูปน้องชิกิต้าตอนนี้ก็ทะลุล้านไลค์ไปเรียบร้อยอย่างรวดเร็วแล้ว ค่ะ และคอมเมนต์ก็ไปไกลเกือบ 20,000 คอมเมนต์แล้วด้วย เจ้าทีกีเก่งมาก ลงรูปเดี่ยวมาคือแตกล้านทุกรูป เจ้าแม่ engage คนต่อไป สำหรับโพสต์ของน้อง RORA พวกเราก็มารอลุ้นสถิติ IG กันต่อนะคะ และเพื่อนๆล่ะคิดเห็นอย่างไรกับภาพเซตนี้ของน้อง
Okay.
RORA บ้าง มาเม้นมาอวยกันหนักๆหน่อย น้องน่ารักหวานเจี๊ยบมากจริงๆ ฉันนี่เงอเงอเงอไม่หยุดเลย มันละมุนจนฉันยิ้มตาม ยังไงเม้นมากันเยอะๆนะคะสำหรับวันนี้แอดลาไปก่อนรักเพื่อนๆมากมายรักษาสุขภาพกันด้วยนะคะ ไปแล้วบ๊ายบาย สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย